ใครสนใจเติมเกม LINE Rangers ราคาโคตรจะถูกนะครับทุกคนนะร้าน MARU SHOP นะครับ ราคาถูกกว่าในเกมถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับทุกคนนะ ผมการันตีเลยครับร้านนี้เติมถูกเติมง่ายปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคน ใครที่เติมแล้วนะครับ ฝากบอกมาจากช่อง RGRangers ด้วยนะครับทุกคนนะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
ทุกคนอยู่ผม RG Ranger นะครับ แล้วก็อยู่กับ ไอ ดี ปั้นใหม่สายฟรีนะครับ อี พี ที่สี่แล้วนะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัปเดต ไอ ดี มาก็ค่อนข้างที่จะนานนิดนึงนะครับ ก็เพราะเนื่องจากว่าผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับ ก็เพิ่งมาได้กลับมาทำนี่แหละ ก็เลยจะค่อยๆทำไปทีละคลิปแล้วกันนะครับทุกคน โอเคนะครับผมก็ได้ทำการปั้นตัวที่ต้องการที่จะปั้นแล้วนะครับ ทุกคนนะ ก็เกียร์ก็ใส่ตามนี้แหละ มีใส่ตามมีตามเกิดนั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคนขอเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวครับแป๊บเดียว จะได้อ่านคล่องๆหน่อย อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ค่อยออกครับทุกคน ผมชอบแบบเปลี่ยนเป็นภาษาญี่ปุ่นอะเวลาผมเปิดอะไรอย่างเงี้ยผมก็ชอบเปลี่ยนเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วลืมเปลี่ยนกลับนะครับ โอเคลุยครับทุกคนมาโอเคครับ ก็คือตอนนี้คือผมจะดองรูบี้ไว้เปิดเกียร์นะครับทุกคนตอนนี้ผมได้ตัวแสกเอ้ยได้ได้ตัวฟิชเชอร์มาฮะผมหย่อนเปิดไปแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับทุกคนประมาณยี่ยี่สิบการ์ดนี่แหละตอนนี้ผมมีการ์ดสามร้อยยี่สิบแล้วคือการ์ดผมเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวต้องค่อยๆสะสมไปแล้วกัน เดี๋ยวผมมีอะไรจะให้ดูนะครับหนึ่งอย่างนะครับ ตอนนี้เอาอยู่ไหนล่ะเอากดผิดโอเคครับทุกคนคือตอนนี้ผมมี <laughs> กระดิ่งคริสต์มาสเยอะมากแล้วผมไม่รู้จะใส่ให้ตัวไหนดีวะและตัวที่ผมใส่มันมันทีมผมไม่มีนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวฟิชเชอร์อืมฟิชเชอร์จะใส่เกียร์อะไรดียังฟิชเชอร์ยังไม่ได้ปั้นนะครับ เนื่องจากว่าผมแบบไอ้ตีตีไม่สู้ตัวนี้เลยอะครับทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้แม่งแบบโกงมากเนี่ยไอเนี่ยอลิสเนี่ยทุกคนคือแบบโกงสัสๆเลยอะคือผมไม่ไม่มีตัวที่จะไปสู้กับมัน เพราะว่าความสามารถของมันคือเอ่อย้อนเออเรียกได้ว่าก๊อปปี้ทีมเราให้ไปเป็นทีมมันหมดเลยครับ และทีมผมก็ยังไม่ได้สร้างเนื้อสร้างตัวได้ดีขนาดนั้นนะ มันก็เลยสู้เขาไม่ได้ครับ สู้ตัวนั้นไม่ได้ ก็เลยยังเก็บทำทางด้านของฟิชเชอร์ขึ้น hyper ยังไม่ได้นะครับทุกคนนะ นี่ฮะยังเป็นนี่ขาดตัวเดียวเลยเนี่ยแล้วก็ขาดตัวนี้ด้วย ตัวหนึ่งแต่อันเนี้ยคือยังไม่มีสักตัวเลย คือมันก็ลำบากนะครับ แรกๆก็เล่นลำบากมากเลยครับทุกคน การเริ่มต้นที่ลำบากสุดๆเลย ค่อยๆสะสม ruby ไปทีละนิดนี่ฮะ นี่คือข้อเสียของการปั้น ไอ ดี ขึ้นมาก่อน ที่จะเล่นป้ายเหลืองเหมือนผมอะถ้าไม่มีเวลาเล่นก็อาจจะปั้นลำบากและมันคือแบบ มันลำบากอยู่นะทุกคน เพราะว่าผม คือมันเนี่ยคือ <laughs> มันจบลีกไม่สูงเท่ากับผมคำนวณดูแล้วมันไม่เท่ากับสามร้อย ruby อ่ะทุกคน อืมผมผมได้ไม่ไม่สู้สามร้อย ruby ป้ายเหลืองที่ผมดองเลยนะ ที่ผมเล่นมา เพราะว่าตัวมันไม่ได้แบกจัดๆขนาดนั้นอะทุกคน ถ้าจะปั้นขึ้นมาเล่นมันต้องเพียบพร้อมกว่านี้อะนะครับ ดูดิ กบอันต้าก็หาไม่ค่อยได้ครับทุกคน เพราะผมไม่ได้เล่นนะ เดี๋ยวรอเดือนหน้าก่อนนะครับ เดี๋ยวรอช่วงกลางเดือนนะครับ นี่อันนี้ก็ยังไม่ได้เล่นเท่าไหร่เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้มาเล่นเลย ไอ ดี นี้นะครับทุกคนผมกะว่าจะเก็บ ruby ไว้เปิดเดือนหน้านะครับ ทุกคนเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอน คือมีเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้นครับทุกคน ใครอยาก add ไลน์ก็ add มาได้นะครับทุกคน RGR สองเก้าแปด นะ RGR สองเก้าแปด ใครอยาก add มาก็ add มาได้เด้อ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงคอมเมนต์แล้วกันนะครับ ทุกคนเผื่อลืมนะ โอเค ก็พูดไว้ในคลิปเลยเผื่อกลัวลืม โอเคครับ โอเค มาฮะ let's go ลุยครับทุกคนก็ชนะได้ง่ายๆอยู่แล้วแหละ คือ ผมไม่ค่อยได้มีเวลาจับเท่าไหร่เนื่องจาก ไอ ดี ผมมันเยอะนะครับทุกคนนะ พอ ไอ ดี มันเยอะก็อาจจะจับไม่ทั่วถึงนะครับ ทุกคนในการเล่นแต่ละ ไอ ดี นะ ก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่แต่ ไอ ดี นี้ผมพยายามจะเล่นให้มันเยอะขึ้นกว่าเดิมนะ ก็การเก็บการเล่นอะไรก็ตอนนี้คือมัน ไอ ดี มันเกียร์มันไม่ได้ค่อยเกิดเท่าไหร่อะครับ ทุกคนสุ่มเกียร์คริสต์มาสไปนะครับ มันก็ได้มานิดเดียวเองนะครับ ทุกคนได้สร้อยมาเดียวนะ มันก็ลำบากมากครับในการเล่น แต่ยังดีที่ได้ลูกตุ้ม ยังดีที่มีลูกตุ้มเกียร์ช่องหน้าให้ได้ใช้อยู่นะ เกียร์ไอระเบิดลูกตุ้มแปดดาวอะอย่างน้อยก็ถือว่ามีเกียร์พอบรรเทาได้อยู่นะครับ เดี๋ยวถ้ามันเกิดไม่เกิดเดี๋ยวเดือนหน้าชี้ชะตาเลยครับทุกคนและ และผมจะแบ่งเปิดแบ่งเปิดด้วยนะสำหรับอ่าไอตัวแสงมืดนะครับ ทุกคนจะแบ่งเปิดอย่างละไม่เยอะละกันนะครับ ทุกคนจะเพราะว่าผมจะเน้นโคโลโบมากกว่านะครับเผื่อเป็นโคโลโบที่ชอบแต่ว่าเดือนหน้ามันเป็นเกียร์โดนแน่นอน เพราะว่าเกียร์โดนแน่นอนมาแต่ละรอบแล้วแม่ง Ranger จะชอบกากครับทุกคน อืม มันจะเป็นชอบเป็นอย่างนั้นอะ Ranger แม่งจะชอบกากนะครับ คือไม่รู้เป็นเพราะอะไร เพราะว่าเขาเขาน่าจะเน้นแบบพวกขายเกียร์มากกว่า Ranger นะ เพราะว่าเกียร์มันเป็นโนนแน่นอนอ่ะ คนน่าจะให้ความสนใจมากกว่า Ranger แน่นอนแหละ เพราะว่าเกียร์มันดีกว่านะครับ เดี๋ยวต้องรอดูครับ Ranger จะเป็นยังไง ถ้ามันกากนะครับผมผมจะยังไม่เปิดนะ ถ้ามันกากเดี๋ยวผมจะรอแบบให้มันดูแบบสมดุลก่อนเหมือนไอ อะไรวะโคโลโบ เกิดชาติเอ้ยไม่ใช่ คนชนเทพสองอ่ะ ที่ไอ แรกๆมาโคตรกากอ่ะ แล้วแบบ nerf buff ขึ้นไปแล้วก็กลับมากากเหมือนเดิมอ่ะ แบบนั้นคือมันแบบลำบากครับทุกคน มันปั้นมาแล้วมันไม่คุ้มกับกบที่เราเสียไปนะ เนี่ยไอโคโลโบเนี่ยไอตัวเนี้ย ไอธาตุน้ำตัวเนี้ย คือมันไม่ มันเสียไปอ่ะ มันเสียฟรีอ่ะครับทุกคนเหมือนแบบเสียฟรีเหมือนปั้นท่านอายอ่ะเออผมบอกเลย ท่านอายนี่แบบเหมือนปั้นเอาเสียกบเหมือนโยนกบทิ้งลงน้ำอ่ะแม่งกากมากครับท่านอายผมบอกเลย คือโอ้ส่ายหัวเลยท่านอายผมบอกเลย แม่งดูแบบกากไปเลยอะครับท่านอายนะโอ้ผมจะแพ้แล้วเหรอเนี่ย คือมันเริ่มตึงนะครับ ผมเล่นไปมันก็อาจจะยากนะครับ เพราะว่ามัน Ranger เรายังไม่พร้อมสักเท่าไหร่ในการดันนะ เดี๋ยวผมขอ ถ้าเป็นป้ายเหลืองก็จะได้ดองนะ เดี๋ยวรออัพรอแบบ <coughs> login เล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เผื่อได้ตัวมาช่วยนะครับ เผื่อได้บาล็อกไก่ทองนะ เผื่อได้ตัวเจ็บๆนะครับ โอเค ถือว่ายังยังพอแบบ ไปวัดไปวาได้อยู่ โอเคครับ มันจะได้กบแล้วหรือเปล่าโอ้ยังยัง โอเคครับมาดูเพื่อนเรา โอเคครับพวกนี้โอ้ตึงเลย นะครับ ก็มาอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับ ทุกคนก็ผมก็พยายามทำพีร้อยอยู่ตอนนี้ก็ได้มาหนึ่งตัวแล้ว คือไอตัวบาวเนี่ยครับทุกคน ตัวบาวตอนนี้ก็พยายามทำอยู่ครับ ก็มันอาจจะทำลำบากหน่อยมันต้องใช้ขนนกเยอะด้วยยังดีที่มีขนนกมาช่วยนะครับ ด่านขนนกมาช่วยนะ แจ่มมากครับ ด่านขนนกมานะ คือโอ้โหเรียกว่ายิ้มเลยครับ ตอนนั้นขนนกผมเหลือไม่กี่ร้อยเองนะ ก็ได้ไปเล่นอันนั้นมาพอดีเลยก็ หวานเจี๊ยบเลยครับ โอเค อืมแจ่มเลยครับแบบนี้ เรียบร้อย มามาดูตัวสุดท้ายเอ้าหรือว่าผมเล่นไปแล้ววะน่าจะเล่นไปแล้วมั้งไม่ไม่ค่อยได้สังเกตเท่าไหร่ นะครับ โอเคครับลุย นี่น่าจะชนะชิวๆเลยแหละเพราะว่าเพื่อนโหดสัตว์เลยครับ เหมือนตำนานเขาจะมีการโกงกันหรือเปล่าผมเห็นนะ ผมเห็นคนนึงครับคือเกียร์ไม่มีอัปเกรดธาตุธาตุแสงเลยแล้วมันขึ้นไปอยู่ตำนานอันดับหนึ่งได้ไงไม่รู้ ไอชื่อชื่อแปลกๆอ่ะแม่งแล้วเขาเห็นเขาลงแคปมาลงในกลุ่มด้วยแม่งเกียร์มันแบบ ไม่สุดอะแต่แม่ง มันก็สุดอยู่นะแต่ว่ามันไม่สุดเท่าตำที่จะสามารถขึ้นไปอยู่ตำนานได้นะครับ คือแม่งต้องแบบเกียร์ตำนานตำนานที่จะขึ้นไปอยู่ตำนานแบบสูงๆได้ผมว่าอย่างน้อยก็ต้องมีอัปเกรดธาตุหนึ่งชิ้นอะสองชิ้นสามชิ้นประมาณเนี้ย แต่อันนี้ไม่มีสักชิ้นแล้วมันขึ้นไปอยู่ได้ไงไม่รู้ โอเคครับขอรับของก่อนแล้วกันนะ โอเคครับเมกูมินก็ถือว่าแบกได้อยู่ครับ ยังพอแบกพออะไรพอไหวพอ พอวัดพอวาได้อยู่เมกูมินอะ อย่างอย่างน้อยมันก็ดีกว่าท่านอายแล้วกันนะครับ อืมโอเคมาเพิ่มศักยภาพให้มันหน่อยแล้วกันแต่เกียร์ถ้าเป็นถ้าได้ธาตุไฟมาจะแจ่มกว่านี้เยอะเลยครับ แต่ได้ธาตุไม้มาโอ้โหคือ มันเลยไม่เกิดไงที่ผมบอกว่าไม่เกิดก็เพราะแบบนี้แหละ ถ้าได้เกียร์แปดดาวมาก็น่าจะดีกว่านี้นะ แต่นี้ได้เจ็ดดาวช่องกลางมานะครับ โอ้แล้วเกียร์พวกนั้นไม่ออกเลยครับเกียร์คริสต์มาสที่ผมอยากได้นะ ออกแต่อะไรก็ไม่รู้ แล้วไอดี แล้วไอดีที่ผมอยากได้ก็คือไอดีหลักอะผมอยากได้ชิ้นนี้เยอะๆมันเสือกไม่ออก มันเสือกไปออกแหวน โอเคครับเมกูมินตัวแบกต้องมีอะไรก็ยัดให้เมกูมินอย่างเดียวครับ คือตัวแบกระดับ เทพของผมนะครับคือเมกูมินตัวเดียวเท่านั้นอควาก็ถือว่ายังยืนไหวมันก็พอยืนได้ครับทุกคนแต่ มันต้องเลเวลมันก็ต้องมันต้อง max อ่ะมันถึงจะสามารถแบกได้นะครับ เดี๋ยวรอเกียร์เดือนหน้าก่อนถ้าแม่งออกให้ผมสักชิ้นก็ แจ่มครับถ้าออกสักชิ้นก็ยังดีอะ ขอโดนแน่นอนสักชิ้นหนึ่ง สักชิ้นหนึ่งก็ถือว่าแจมๆไป แต่มันก็ออกยากอยู่แล้วครับทุกคนเดือนนี้คือผมไม่มีไม่เปิดแน่นอนครับเดือนนี้แม่ง โคตรเกลือผมบอกเลย ไอดีป้ายเหลืองผมเปิดไปไม่ได้อะไรเลยครับผมได้แต่เกียร์กบมาครับไอดีป้ายเหลืองเปิดไป คือเน่าจัดเลยครับ คือไม่ไหวครับ นี่ฮะทุกคนตัวนี้ยี่สิบสี่แล้วนะตัวนี้ก็หนึ่งร้อยนะครับ ส่วนไอตัวนี้ก็กำลังจะทำอยู่ครับแต่ผมก็รอ ของอยู่นะครับขาดอันนึงนี่ฮะ โอเคเดี๋ยวไปเล่นเลยแล้วกันนะครับมันจะมีด่านให้เล่นอยู่ตรงนี้นะฮะ โอเคมาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ ก็ไปครับ let's go กดไปสามรอบนะครับมาดูกันว่าจะออกหรือเปล่าส่วนด่านวิ่งไม่ต้องพูดถึงครับวิ่งไม่ได้เลยครับ ก็วิ่งได้อยู่ครับแต่แม่งง่ายต้องเอาง่ายแล้วก็แบบต้อง มันวิ่งได้แค่นิดเดียวอ่ะเพราะว่าตัว ranger มันไม่ค่อยมีครับทุกคนเดี๋ยว ปั้นไปครับอันนี้กี่วันแล้วเนี่ยผมปั้นมากี่วันแล้ววะไอดีนี่ ไม่แน่ใจว่ะจำไม่ได้ เดี๋ยวไปดู อี พี หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับว่าผมปั้นมากี่วันแล้ว น่าจะเกือบเกือบหนึ่งเดือนแล้วมั้งอะ ใช่ไหมเนี่ย ตั้งแต่อู้หนึ่งเดือนแล้วครับผมปั้นมาหนึ่งเดือนแล้วนะหกสามสิบวันแล้วนะ ได้แค่นี้ฮะ <laughs> ก็ผมก็ไม่ได้มันก็เข้าเดือนเข้าปีใหม่พอดีเลยก็ไม่ค่อยว่างพอดีเลยครับเพราะปีใหม่ ก็ไปทงไปเที่ยวอะไรไปก็ผมก็มีคลิปดงคลิปดองลงไว้อยู่นะ โอเคครับ โอ้โห มาขอสักอันเดอไอ้นั่นอะสองดาวนะ โอเคไหว ชนะโอ้ชนะช้าเหมือนกันนะ ได้ปะโอ้โห ไม่ได้ครับ โอ้โห โบนัสออกสองเลยนะ โอเคครับ แต่มันก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะ ผมจำไม่ได้ว่าชิ้นไหน <laughs> ลืมว่ะ ชิ้นไหนวะ โอเคก็อัปเดต ไอ ดี ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว ขอลาทุกคนไปก่อนก็มาอัปเดตนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ เดี๋ยวรอไอแสงมืดมาก่อน ผมบอกเลยว่าผมเปิดหลาย ไอ ดี แน่นอนนะครับทุกคน ไอ ดี หลักเดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับ ว่าต้องการตัวไหนหรือเปล่า แต่ไอพวก ไอ ดี รองเนี่ยผมเปิดแน่นอนนะครับ เพราะว่าอยากได้แสงใหม่ อยากได้บาวล็อกอะอยากได้บาวล็อกไก่ทองอะไรประมาณเนี้ย ไอดีนี้ก็ด้วยนะครับ เปิดแน่นอนนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับสำหรับ อี พี หน้านะครับ ก็จุ๊บจุ๊บ อ้าวกดปิดคลิปดิ